สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด พระสมเด็จคะแนนจิ๋ว วัดประสาทบุญญาวาส สามเสนกรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยหก ผสมมวลสาร พระกุบางขุนพรหม สภาพสวยไม่หักไม่ซ่อม เปิด สองร้อยห้าสิบ รวมส่งครับ รับประกันแท้ ขอบคุณครับ